iPhone เป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Apple Incorporated iPhone เครื่องแรกได้รับการเปิดตัวโดย Steve Jobs ซี อี โอ ของบริษัท Apple เมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันเจ็ด และเริ่มวางจำหน่ายในปลายเดือนมิถุนาของปีเดียวกัน ราคาเริ่มต้นของ iPhone อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ โดย iPhone มีหน้าจอขนาด สามจุดห้า นิ้ว และมาพร้อมกล้อง สอง ล้านพิกเซล และระบบปฏิบัติการ iOS iPhone รุ่นดังกล่าวเป็นการปฏิวัติในยุคนั้น เนื่องจากได้รวมอินเทอร์เฟซหน้าจอสัมผัสเข้ากับเทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถโทรออก ส่งข้อความ และท่องอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายจากอุปกรณ์ในเครื่องเดียว นอกจากนี้ยังมีอินเทอร์เฟซและมัลติทัชที่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถบีบและซูมภาพจาก iPhone ได้ iPhone รุ่นแรกมีหน่วยความจำอยู่ที่ สี่ และ แปด กิกะไบต์ iPhone รุ่นแรกนี้ไม่รองรับเครือข่ายในระบบ สามจี และไม่มีกล้องหน้า